แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM เก้าเก้า ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM เก้าเก้า Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่อง LSM เก้าเก้า Livescore วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ไม่พลาดทุกการลงทุนเรามาแจกทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันครับโอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามารถกด subscribe ติดตามกันมาได้เลยนะครับวันนี้นะฮะเราจะไปที่ฟุตบอลนอริชซิตี้นะเจอเชลซีพรีเมียร์ลีกคู่นี้แข่งตีสองครึ่งครับสนามแคนลันโรดนะฮะกรรมการเป็นมาร์ตินแอนกินสันนะครับเคยเจอกันมา ยี่สิบ เกมเสมอ สี่ เจ้าบ้านชนะ สอง ทีมเยือนชนะ สิบสี่ นะครับเชลซีฟอร์มช่วงหลัง หก เกมชนะถึง ห้า แพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนนอริชซิตี้ หก เกมหลังเนี่ยเก็บชัยไม่ได้อีกแล้วนะครับแพ้ติดต่อกันมา ห้า เกมรวดเสมอเกมเดียวเท่านั้นนะฮะก็เชลซีน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะแมตช์ที่แล้วเชลซีถล่มมา เจ็ดศูนย์ น่ะเชลซี หนึ่งศูนย์ เชลซี สามสอง เชลซี ห้าสาม เสมอ สองศูนย์ แล้วเป็นเชลซีเก็บชัยมาได้ สองหนึ่ง นะฮะวันนี้มียิงมากกับยิงน้อยนะ <laughs> แต่มาเยือนนอริชในบ้านก็คงอาจจะเหนียวหน่อยนะเชลซีตอนนี้อยู่อันดับเอ่ออันดับสามนะอืมก็โอเคแหละฟอร์มดีแหละส่วนนอริชซิตี้นี่ก็มีกระเตื้องมาช่วงหนึ่งนะคิดว่าอาจจะหนีรอดได้นะแล้วก็จมลงมาอีกแล้วดับบัวนะเชลซีเกมนอกบ้าน สิบสี่ เกมชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับส่วนนอริชซิตี้เกมในบ้าน สิบสี่ เกมชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ เก้า นะก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีนะคนทำประตูของนอริชซิตี้ก็เป็นปุกกี้นะเจ็ดลูกยิงรวมกันแล้ว สิบสาม ลูกส่วนเชลซีนี่ก็ยิงรวมกันแล้วตัวคีย์นะ สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดก็ประมาณ สามสิบเอ็ด ประตูนะใช้ได้เลยนะเราไปดูราคาคู่นี้กันแล้วต่อเยอะไหมราคาเปิดมาเชลซีต่อลูกครึ่งลูกควบก็มีนะลูกควบลูกครึ่งควบสองก็มีคิดว่าเนี่ยแบ่งกันเล่นอย่างละนี่ดีกว่าลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งดีกว่าคิดว่าหนึ่งลูกมีแน่ๆลูกสองอาจจะถ้ามันยิงกันไวนะต้องดูจังหวะเกมทีนะแต่ไม่น่าพลาดอะไรคิดว่าเชลซีชนะแน่นอนครับคู่นี้เชียร์เชลซีนะฮะส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้แข่งตีสองสี่สิบห้าสนามก็ เอ แอล โรดนะฮะลีดก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมนั้นจะเป็นเจสซี่มาร์ชนะฮะส่วนแอสตันวิลล่าก็เป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับเคยเจอกันมา สามสิบเอ็ด เกมเสมอ สิบเอ็ด เจ้าบ้านชนะ สิบ นะส่วนทีมเยือนก็ชนะ สิบ เช่นเดียวกัน หก เกมหลังแอสตันวิลล่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มดีฮะส่วนลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะหกเกมหลังเก็บชัยไม่ได้เลยแพ้ติดต่อกันมาถึง ห้า เกมครับแล้วก็เสมอเกมเดียวนะก็ลีดค่อนข้างได้เกมรุกดีแต่เกมรับมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากนะครับ น่าจะโดนเนี่ยเสร็จแอสตันวิลล่าอีกนะ ผลงานช่วงหลังเจอกันมา สามสาม แอสตัน หนึ่งศูนย์ ลีด สามหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ลีด สามสอง แล้วก็แอสตันวิลล่าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเคเราดูกราฟกันนิดนึงแอสตันวิลล่านะทีมเยือนปีนี้นะแข่งมา สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ แปด นะแพ้เยอะเหมือนกันนะเกมเยือนนะส่วนลีดในบ้าน สิบสาม เกมชนะ สาม เกมเท่านั้นนะเสมอ สี่ แพ้ถึง หก เกมนะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอเคมาดู key หน่อยก็ทำประตูนะของทั้งสองทีมนะ ลีดยูไนเต็ดเป็นลาฟิน่านะยิงไปเก้าลูกบวกแปด สิบเจ็ด เอ่อยี่สิบสี่ลูกใช้ได้นะครับส่วนแอสตันวิลล่าตัว key สิบเจ็ด ยี่สิบห้าลูกนะใกล้เคียงสูสีคนนี้ใครต่อให้ลองเลยนะฮะ เอ่อสี่ราคาเลยวันนี้เปิดมาราคาเยอะมากครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาออกตัวกันได้นะ แอสตันวิลล่าปปอน้ำแดงว่ะเสมอก็มี ลองแอสตันวิลล่าก็มี เอาเป็นแบ่งเล่นดีกว่าแอสตันวิลล่านะอ่าผมลองปปอไว้พันหนึ่งแล้วกดราคาเสมอไว้สักสองนะผมคิดว่าคู่นี้สูสีนะมีโอกาสจบเสมอสูงก็เลยติ่งลองแอสตันวิลล่าไว้อยู่นะฮะเชื่อว่าไม่น่าแพ้นะครับคู่นี้เชียร์แอสตันวิลล่านะครับทีเด็ดสองคู่วันนี้นะคู่แรกอยู่เชลซีคิดว่าไม่น่าพลาดครับน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากครับส่วนคู่ที่สองแอสตันวิลล่าผมคิดว่าโดยรวมแล้วยังดีอยู่นะครับน่าจะเหนือลีดยูไนเต็ดนะแต่วันนี้ลีดในบ้านครับก็อาจจะขึ้นหน่อยนะคิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงนะลองไว้นิดหนึ่งก็ได้นะครับแบ่งเล่นดูนะฮะสนใจออกตัวแบบนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้นะครับราคาก็ดีที่สุดในประเทศแล้วมีให้เลือกหลากหลายราคามากๆไม่พลาดนะครับคลิกเข้ามานะฮะ ส่วนฟุตบอลเราก็มีให้ดูฟรีๆครับสามารถคลิกเข้ามาได้เช่นเดียวกันเลยนะครับยังไงขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ